แปดนาทีเลย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหาย ลุงพล อันที่อันนั้นคอยไปใส่วะนะ ค่าจ้างคอย
อืม
อืมอ่ะ
เอาของเราก็ได้
โอ้ของคอยไปใส่วะ
อืม
อืมอ่ะช่างเถอะจับได้พี่เป็นคนเปิด ใช่เขาอ่านดูเลย
เออ
อ่านเหรอ อ่าน
คุณ ผู้ส่งอะนะคุณกัลยาณี
อืม
กัลยาณีฉาแก้ว อืมอยู่กทมค่ะ
พระแก้ว
กทมนะคะ
อะไรคืออะไรเออไหนลองเปิดดูสิคุณพี
ใจเย็นใจ่เย็นๆนะคะ
เป็ด เป็ด
<laughs> ที่มันต้องไม่ต้องรีบค่ะ
อุ้ยแหวนเพชรค่อยตกไปคุณเนาะ
ไหนล่ะ
<laughs> โอ้ยแหวนเพชร แหวนเพชรนั้นแพงเหลือเกิน ไว้ให้ พี่มีเงิน
ที
พี่จะเดินหาซื้อให้ได้
่จะเดินหาซื้อมาให้
แหวนทองสวมก่อนเป็นไร จำนำเมื่อไหร่ค่อยซื้อใหม่แหวนเพชร
เป็นเป็นเพลงหมดทุกอย่าง
<laughs> นี่พี่เดี๋ยวคืนนี้เราร้องเพลงสองคน
หู อืมมีเสียงใช่ไหม
คนอื่น อ่ามีเสียง
พวงมะนาว มันจะมีเสียงกันหรือเปล่าอาบน้ำอาบท่ากันใช่ไหม
อืม มีพวกเรานอนดึกอยู่แล้ว
อืม พรุ่งนี้เราไม่มีอะไรใช่ไหม
อืมพรุ่งนี้ไม่ไปไหนพักผ่อนหย่อนอารมณ์
อืมอืม
ใครจะทำอะไรก็จะพักผ่อนมานะ
เราไม่รีบเราไม่รีบแปดนาทีเราไม่รีบ
มันยังดีอยากคงจัก คือบ่เอาอันนั้นออกโลดวะแกะอันนี้ออกเลยพี่ติ๋ว
ไม่ ไม่พี่ก็จะให้มันครบ
โอ้ยมันครบอยู่แล้วพี่พูดตั้งสองอัน
ไม่ครบ โอ้ยไม่ครบหรอก
นี่นี่ ครบเด้
อะไรจะ กี่นาทีแป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้ว
มันคืออีหยังเนาะพี่น้องนมหื้อนะ
น่ากลัว
น่ากลัวทำไมต้องน่ากลัววะ
น่ากลัวจะใช่
อืมก็ส่งของมาให้บอกน่ากลัว
น่ากลัวจะใช่หนุ่ม
อืม
อืม โอ้ย
โอ้ย มันคือฉีกจังสั้นแม้ไปแกะทางหนึ่งผัดไปฉีกทางสั้น งงมึนตึ๊บ คุณบุญรอดว่าสั้น ลูกสาวยายรองแม่บุญรอดนี่ก็มีคุณบุญรอดเพราะว่า
มันเป็นด็อกเตอร์แล้วบุญรอดอ่ะ
โอ้โห คุณบุญรอดเลยเนาะ
เขาดูแต่เขาดูแต่ไอ้นั่น
บุญรอดน่าสงสารค่ะพี่น้อง ดูไปดูมาแล้วก็น่าสงสารน่าสงสาร อืม
อืม
เอาไปมา
บุญรอดบุญรอดบุญรอด้
โอ คืออย่างมันโอ้เสื้อผ้า
อืม
อืมมันคือตัวน้อยแถบัด อ๋อขนม
บุญรอดตัวเอสเลย
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรพี่อันนี้มันคือมาใส่อย่าง
ถ่านอะไรก็ไม่รู้
เออมาใส่อ่ะใส่เต่าบ่
อืม อืมใช่ใช่ใช่นะนี่ไงนี่ไงเต่านี่ไง
อ่าไหน
นี่ไง
โอ้พี่ออกมาประกอบเลยค่ะใส่เต่าเอ้าไม่หยัง บริการชุ่มช่ำในเรื่องพี่ติ๋วค่ะ
อ่ะ
โอ้โห
อืม
เลนี่ไม่ต้องถึงบุญรอดมั้งถึงยายจำลองมะ
ยังไม่ได้ห้านาทีเลยมั้ย
รู้ได้ไงสี่แล้ว
อ้าวเหรอเหรอ
อืม
ติดอะไรเนี่ย มันติดอะไรจับสิอ่ะถ่ายฮะ
เอามามือวางเอาดึงดิ
เออติดอะไรเนี่ย
เอาก็ดึงออกมาเลยพี่อ๋อ
อืมอ่ะ
โอ้โห เอามันติดอะไรวะ
นั่นน่ะสิ
เขียกเลยพี่จะเอาทำไมกล่องมานะ
ไม่เอาไงไปเฉียกยังไงล่ะ
เอานั้นเขียกเลยเอาอันนั้นนะ ตะไคร้นะตัดนี่เลยพี่ตัดคลองมันเลยเออ
เนี่ยเหรอ
นี่ถ้าเกิดว่าเขาส่งเครื่องบินมาให้พี่จะแก่
ไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาจะแกะแรงก็หมด
เออ เฮ้ FC ส่งเครื่องบินมาให้แล้วพี่กับยายจะประกอบแบบไหนสนามก็ไม่มีอ่ะ
ไม่ได้ นอนดู
นอนดู พี่ก็พี่ก็เอาไป
อืม
เออล่อมันให้ยายเอา
อืม
ไปประกอบตรงไหนวะ
ทำอะไรนอนดู
เอาอันนี้แกะเลยตัดเลยหื
เอ อ อืม
ม ก็เราไม่ใช้อยู่แล้วใช่ไหม
อืมอ่ะเต่า
เต่าโอ้ยบริแมนเต่าได้พี่ มันคืออีหยังวะ
ของเล่น
อืมเอาพี่ประกอบให้หลานเบิ่งดูเขาต้องใส่อันนั้นใช่ไหมเขาจะเขาต้องใส่ถ่านใช่ไหม
อืม อืม นี่อันนี้พวกอันนี้พวกเรา
ช่างอ่ะนะ อ่าอันนี้คืออะไร
พวกขนมปัง
อ่าขนมปัง
บุญรอดก็มาเผื่อเผื่อพวกยาย
อืม แต่ก็ให้เขาหมดแล้วว่าไปชื่อๆละอันกินเยอะแยะ
อืม
ทองคำบ่นั่นน่ะ
อืม
ทองคำหรือไง
อืม
เออ ทองคำพันช่างบ่
ถ้าระเบิดนะเราสองคนก็น่าแหก
มันจะเป็นไรใครจะมาส่งโอ้ยพูดจาไม่เป็นแล้ว
<laughs> ไม่ใช่จะไปเอาเล่น
อ่ะ อ่าพูดจาเนี่ยใครจะส่งอะไร FC เขาน่ารักจะตาย
ใครระเบิดแพงจะตายเนาะ
อืม
ไอ้ผู้ผู้ส่งไม่มีอ่ะ
เอา
ไม่มีเนี่ย
เออไม่มีก็สั่งเอาออกมา
อ๋อปลายายทอดเลย
อื ม
อือหือปลาวง
พี่ต้องให้พาชีทอดปะวง
ทอดแบบกรอบเลยนะตา
อืมอ่ะใส่ไปปะวง
ทอดแบบกรอบเลยนะ
รู้แล้วปะวงมันต้องเอาออกมา
ทอดแบบกรอบเลยเด้
เออเอาลงให้นะ
อ
นี่เอาตัวนี้ประกอบให้หลานนี่ จะได้เดินยกแยกยกแยกไปหา
ให้ให้แม่เขาถ่ายเอาให้แม่เขาถ่าย
เรานี่แหละถ่ายเอาแม่มันนอนแล้ว
ให้แม่
เอานี่แหละถ่ายเอา อืม
ให้แม่เขาไปถ่ายได้คลิปหน่อยนี่
อืม แม่มันบ่ฮู้อยู่ไส ยายนี่แหละถ่ายเอาโลดคลิปก็ได้
มา นี่ไง
อ่ะ บ้านนี้เดี๋ยวหาแม่มันบ่เจอ อ่า ใส่ตรงไหนวะ อ่ะพี่ เปิด เอาเยอะ กู
มันอยู่ตรงนี้แน่ แล้วตูดทำไง <laughs> นี่แหละมันต้องเอาตรงนี้ออก
นี่ต้องงัดออกนี่ งัดอันนี้นะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นานนานเริ่มแล้วนะเริ่มออกแล้ว
อืมอืม
งัดเลย
มาเลยมาเลยได้หัก
นานเอ้ยเชื่อยายที่โหสมองยายนี่ ยิ่งกว่าจรวด อ่าตัดทิ้งเลยไม่ต้องเราไม่เก็บเอาแล้ว <laughs> กระดาษ หรือพี่จะเอา
ไม่
ใช้สองอันนะ พี่ใช่
สาม
เหรอ
อืม
โอ้ อ่า
อย่าเถียงดิ
เถียงที่ไหนอันนี้มันบ้าน ไม่ใช่เถียงซะหน่อย อืม นี่ค่ะเขาเอื้นว่าตัวอะไรวะพี่ ฮะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา อืมน่าจะเป็นเต่าเนาะ
เออ
ดูป้าป้าทำให้เลย
มา
ว้าวเวน
เงา
โอ้ยประกอบเบาๆสิ
มันร้องเองนี่ มันร้องมันร้อง
ขอจบคลิปแค่นี้นะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด เอากระลุบลงไปเลยพี่กระลุบลงไป
อืมเดี๋ยวค่ะค่อยๆดิ
เอาข้างบนก่อน เออ เอาคือมิชลีอยู่บ้าน
อ๋อพูดตามยาย
ว่า
เนี่ยเห็นไหมเอ้
ว้าวน่ารักจังเลย
ย
เต่าเอ้ยเต่า
เต่าเอ้ยเต่า
เต่ามันมีสี่ขา
เต่ามันมีสี่ขา
สี่ตีนเดินมามันทำท่าพุบพุบโพโพ
ตีนเดินมามันทำท่าพุบพุบโพโพ
ขอให้บุญรอด
ขอให้บุญรอด
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เอ้ยจบได้ไงเนี่ยยังไม่ได้เปิดเลย
ให้อ่า
ให้
ยายจำลองเข้ามาดูคลิปด้วยนะจ๊ะน่ารักจังเลยขอขอบคุณ FC ชื่ออะไรคะ
ไม่ได้บอก ชื่ออะไรนะเดี๋ยว
พี่ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อเอ่อกัลยาณี นาคแก้ว
กัลยาณีนาแก้วขอขอบคุณนะคะที่ส่งอะไรมาให้หลานค่อย เยอะๆเยอะแยะขอบคุณมากๆขอให้ร่ำให้รวยของถึงแล้วเด้อ
เด้อ
จ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ